สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ ไอ ดี เทพนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครก่อนนะครับผม เป็นเว็บ ไอ ดี เทพนั่นเองนะครับแล้วก็กดสมัครไปเลยนะครับสมัครเท่าที่เราจำได้นะครับแล้วก็ใส่มั่วๆไปก็ได้นะครับแต่เราต้องจำได้นะครับผมใส่ไปเลยนะครับแล้วก็รหัสผ่านยืนยันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม เอาเท่าที่เราจำได้นะครับข้างบนกับข้างล่างนี่เหมือนกันนะครับข้างบนสุดนี้ก็เป็นรหัสผู้ใช้งานนะครับก็จำให้ได้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับเข้าสู่ระบบเสร็จสำเร็จนะครับ นี่นะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดไปที่เติมเงินนะครับผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับเติมระบบอังวอลเลยนะครับนี่กดเข้าไปนะครับใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูวิธีการใช้งานได้นะครับนี่ นี่นะครับซองของขวัญนะครับแล้วกดสร้างซองกดเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็กด นี่นะครับ กดปุ่มตรงที่เขาชี้บอกเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มานะครับผม ประมาณประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเขียนบอกลิงก์ซองของขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินตอนนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะรอมันเด้งเข้ามานะครับ แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปอ่ะไปเติม ไม่ใช่สี่นั่นแหละไปเติมนะครับไปเติมเครดิตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บนึงโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ ไอ ดี เทพแล้วนะครับโปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินเติมเงินและสุ่มได้เพชรคูณสองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเว็บ ไอ ดี เทพนะครับผมก็ จะมี ของรางวัลมากมายนะครับเว็บนี้เนาะแต่วันนี้ผมจะมาสุ่มท่าปักธง ไอ ดี ทุกช่องนะครับนี่เป็นอันนี้เลยนะครับ ใช้ เก้าสิบเก้า เครดิตในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยเครดิตนะครับผมก็จะสุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับนะครับชื่อผู้ใช้งานนะครับถ้าเราได้รหัสคือมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็จะเขียนบอกด้วยนะครับว่าประวัติการที่เราสุ่มของในอันนี้ครับในล็อตนี้ครับผมจะทำการกดสุ่มไปเลยนะครับคือยังไงสุ่มยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไทยก็ต้องดูนะครับ นี่ครับทุกคนผมได้เช่าเจ็ดวันนะครับเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟไทยด้วยนะครับดูดิ เซิร์ฟไทยนะครับนี่ เขียนรหัสบอกเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับดูดิคอมยัง lag อะครับทุกคนแต่ว่าคอม lag จัดเลยอะดูดิแต่ผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับเช่าเจ็ดวันเท่านั้นนะครับก็ใครที่อยากจะเล่นหรืออะไรนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากให้ผมไปสุ่มแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมก็ วันนี้ผมเอ่อจะมาสอนวิธีการ scope ยิง SPAS หรือว่าปืนอื่นๆนะครับผมก็ ทุกคนก็น่าจะเห็นต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับก็คือผมจะมาสอนตามนั้นเลยนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าโซนกันเลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะทำให้ดูเลย เห็นไหมกดเข้าขนาดกดเข้าเกมผมยังไม่ตัดเลยครับ แบบชิวๆเลย ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะทำติดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ฝึกเลยนะครับ ก็มีเสียง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลย ใคร มีใครได้รหัสบ้างครับที่ผมบอก ที่ผมแจกไปอะ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ เดี๋ยวก็ว่าผมแจกไม่จริงอะไรนะครับ โอเค ผมจะเอาสเปซก่อนนะครับ กับเป็น เอฟ วี ดี แล้วกันนะครับ แบบตามต้นคลิปเลย ต้นคลิปเลยนะฮะ แล้วก็เอาของแต่งด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อรหัสมาเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีงบนะครับผม ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผม เพราะว่าไม่มีจริงๆครับ ขอซื้อของแต่งก่อนละกันนะครับผม ซื้อใหม่นะครับ ท้ายสามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ อาจจะไม่ติดนะครับผม เพราะว่าแบบ ผมยังไม่ได้วอร์มปุ่มอะไรเลยนะฮะ ดูเนี่ย scope เป็นการ scope ยิงอย่างนี้เห็นไหม ก็จะมีโอกาสติดนะครับ แต่อาจจะ ไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับผม ถ้าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็โกงเกินไปนะครับ <laughs> คงไม่มีใครทำได้หรอก มีแต่โปรนะครับ ทำติดแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมลองสเปซบ้างนะครับ มันต้องวางเป้าแบบดีๆ แล้วก็ scope ขึ้นไปนะ เนี่ยเนี่ย ต้องวางเป้าแบบดีๆ เนี่ย ต้องวางเป้า ถ้าวางเป้าเป็นนี่ได้ ถ้าเล่นกับในคอมนะ ผมว่าโอเคเลย อันนี้เล่นกับในมือถือนะครับ ปุ่มก็ประมาณนี้เลยนะฮะ แบบผมจะใช้นิ้วชี้นะครับ ผมเล่นเป็นสามนิ้วเนาะ ใช้นิ้วชี้กดแตะข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม scope ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงยิงจนกว่าเราจะติดหัวนะครับผม ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะฮะ เห็นไหมติดอยู่แล้วเห็นไหม โอ้โหลากขึ้นฟ้าเลย <laughs> ติดอยู่นะครับ เป้ง นี่ไง มีโอกาสติดหัวนะครับ ก็ตามต้นคลิปเลยที่ผมให้ดูอะที่ผมตัดให้ดูอะ เนี่ย scope เห็นไหม มันก็จะมาประมาณนี้ เรากดยิงก่อนนะครับ แล้วกด scope กดยิงแล้วก็ scope แล้วก็ซูมออกนะครับ กดยิง ยิงแล้วก็ scope แล้วก็ scope ออกนะครับ ดูนะ ยิง นี่เห็นไหมติดละ ยิง scope แล้วก็ scope ออก ยิง scope แล้วก็ scope ออก แตะสองครั้งครับ กดยิงก่อนแล้วก็แตะ scope สองครั้ง เข้าใจไหมครับ แบบมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ มันก็อยู่กับความฝึกฝนของแต่ละคนนะครับผม มัน ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองอ่ะเป็น อื ลองเอาปืนสกามายิงดีกว่านะทุกคน อยากลองดูว่าปืนอื่นมันจะติดหรือเปล่านะครับ เป็นสกาละกันนะครับผม เพราะว่าผมเห็นแบบ ช่องดังๆเขาเอาสกายิงหัวนะครับ แบบลุกนั่งยิงหัวผมก็ทำไม่เป็นนะ ดูดูดูติดหัวอยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะมีตัวบ้างนะครับ อาจจะไม่ติดหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูดิ <laughs> แต่มันทำให้ scope scope แบบมันล็อกตัวง่ายนะครับ ถ้าเล่นปุ่มถ้าเอา scope ไปข้างบนนะ เดี๋ยวผมขอไปซื้อของแต่งก่อนละกันนะครับผม ซื้อของแต่งไปเลยนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะครับผม เพราะว่า <laughs> ผมแบบตื่นสายมากเลยนะครับผม แล้วก็ เอ่อขี้เกียจอัดด้วย <laughs> ผมก็เลยได้อัดตอนนี้ครับ ก็ได้น่าจะได้ลงประมาณ สายๆอ่ะ ติดหัวนี่ไงไหมแดงเถือกเลยทุกคน <laughs> เป็นกลางวางเป้าของผมเองแหละเห็นไหมแดงเถือกแดงฉานเลย อืม ผมว่าพวกปืนพวกปืนรัวๆผมว่ามันง่ายกว่าพวกปืนอันนี้เนาะ ถ้าใครแบบสายยิงหัวจะรู้เลย โอ้ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ซีบายขอตัวลาไปก่อนนะครับ